ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับในส่วนของวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็จะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทางคาวาซากิที่ในตอนนี้ครับจู่ๆก็มีกระแสข่าวลือจากประเทศญี่ปุ่นออกมาว่าทางคาวาซากิอาจจะกำลังซุ่มพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่เป็นรุ่นพี่ของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ อยู่นั่นก็คือเจ้า ZX สี่ อาร์ หรือก็คือ Sport Replica Bike ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง ความจุ สี่ร้อย ซีซี ซึ่งในเบื้องต้นนั้นข้อมูลของตัวรถที่ว่านี้ถูกนำเสนอเป็นครั้งแรกโดยทางสื่อญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า Young Machine ซึ่งอันที่จริงพวกเขาก็เป็นสื่อเจ้าประจำที่ถนัดอยู่แล้วนะครับในการปล่อยข่าวลือแล้วก็วิเคราะห์รถมอเตอร์ไซค์โมเดลใหม่ๆซึ่งก็อาจจะถูกบ้างหรือไม่ถูกบ้างแล้วแต่รุ่นกันไปแต่อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกทำขึ้นจริงทั้งสิ้นส่วนเหตุผลที่พวกเขามองว่า Kawasaki ZX สี่ อาร์ อาจจะกำลังถูกพัฒนาโดยทางค่ายยักษ์เขียวอยู่นั้นพวกเขาก็ได้ให้เหตุผลเอาไว้ว่าดูเหมือนในตอนนี้ทาง Kawasaki กำลังเร่งพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัว Kawasaki ZX หก อาร์ รุ่นวางขายจริงที่ใช้ขุมกำลัง สี่ สูบเรียง หกร้อยสามสิบหก ซีซี เพียงรุ่นเดียวเพื่อให้ผ่านมาตรฐานการควบคุมมลพิษระดับยูโร ห้า ในทวีปยุโรปเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นส่วนตัวรถ Kawasaki ZX หก อาร์ ที่ใช้ขุมกำลัง สี่ สูบเรียงความจุ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ซึ่งเป็นรถที่ทาง Kawasaki ยังคงวางจำหน่ายมันอยู่ในปัจจุบันเพื่อให้นักบิดสมัครเล่นแล้วก็ทีมแข่งสามารถนำไปใช้ในการแข่งขันรุ่น Super Sport Bike หกร้อย ซีซี กลับจะต้องถูกยุติสายการผลิตไปหลังจากสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดังนั้นทาง Young Machine จึงมองว่าทาง Kawasaki อาจจะกำลังพัฒนาตัวรถ Kawasaki ZX สี่ อาร์ ออกมาเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการ ZX หก อาร์ ขุมกำลัง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี กลุ่มเดิมเนื่องจากถ้าหาก ZX หก อาร์ รุ่นนี้ถูกยุติการทำตลาดไปตัวรถ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ก็อาจจะแรงไม่พอสำหรับมือของพวกเขาแถมอันที่จริงในส่วนของลูกค้าทั่วไปหลายคนก็ดูเหมือนว่าจะอยากให้ทาง Kawasaki มีตัว Sport Replica Bike รุ่นใหม่อีกคันหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำตลาดขั้นกลางระหว่างตัว ZX ยี่สิบห้า อาร์ แล้วก็ ZX หก อาร์ อีกคันด้วยซึ่งเจ้า ZX สี่ อาร์ นี่แหละครับก็น่าจะอยู่ในจุดกึ่งกลางตรงนั้นพอดีส่วนรูปแบบในการพัฒนา Kawasaki ZX สี่ อาร์ ในเบื้องต้นทาง Young Machine ก็คาดว่ามันน่าจะใช้พื้นฐานโครงสร้างเดียวกันกับตัว Kawasaki ZX ยี่สิบห้า อาร์ ทั้งในส่วนของชุด body part รอบคันลามไปถึงชุดเฟรมแล้วก็สวิงอาร์มหลังกับโช้คหลังแต่ในส่วนของชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับทางด้านหน้าก็คาดว่าจะเป็นแบบใหม่ที่รองรับการติดตั้งชุดปั๊ม radial mount สี่ pot ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาหรือว่าง่ายๆก็คือรองรับสำหรับการติดตั้งชุดดิสเบรกคู่หน้าส่วนล้อหลังก็คาดว่าจะมีการปรับขนาดให้รองรับการติดตั้งกับชุดยางที่มีหน้ากว้างมากขึ้นทั้งนี้ก็เพื่อรองรับกับเครื่องยนต์สี่สูบเรียงความจุ สามามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ที่อาจจะสามารถทำแรงม้าได้สูงถึง หกสิบ ตัว นอกนั้นในด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คาดว่าจะไม่มีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่นัก ทั้งในส่วนของ Riding Mode ที่จะมีแค่เพียง สอง รูปแบบนั่นก็คือ Full Power กับ Low Power ระบบ Traction Control อีก สาม ระดับ ระบบ เอ บี เอส ที่ไม่สามารถปิดได้ แล้วก็ระบบ Quick Shifter แบบ สอง ทางขึ้นลงที่แน่นอนว่าจะต้องทำงานร่วมกับชุดคันเร่งไฟฟ้า อย่างไรก็ดีครับ แม้ทางยังแมชชีนจะเป็นสื่อญี่ปุ่นที่สามารถวิเคราะห์แล้วก็คาดเดารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆได้ค่อนข้างแม่นยำมากแค่ไหน แต่เหตุผลที่พวกเขาใช้ในการรับรองการมาของ zx 4R ในครั้งนี้ ยังเป็นเหตุผลที่ฟังดูไม่ค่อยหนักแน่นพอเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการที่ทางคาวาซากิจะสร้าง zx 4R ขึ้นมาเพื่อวางจำหน่ายแทนตัวรถ Kawasaki ZX-6R รุ่นที่ใช้เครื่องยนต์ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ทั้งๆที่อันที่จริงตัวรถ Kawasaki ZX-6R รุ่นนี้ไม่เห็นจะต้องกังวลในเรื่องของมาตรฐานมลพิษเลยสักนิด เพราะยังไงมันก็คือตัวรถที่วางจำหน่ายแล้วเอาไว้ใช้งานในสนามแข่งเท่านั้นอยู่แล้ว ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสนใจในการมาของ Kawasaki ZX-4R กันอยู่ เราก็อยากจะให้ใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์ข้อมูลกันสักนิดนะครับ แล้วก็อยากจะให้ตีข้อมูลในเรื่องนี้ว่าเป็นข่าวลือกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าหากในอนาคตทีมงาน MotoRival มีข้อมูลใหม่ๆของมันมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันเพิ่มเติมอีก ผมก็คงต้องขอรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fan Page Facebook MotoRival ให้กับพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ